สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูไก่ผัดพริกแกงใส่ใบมะกรูดหอมๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ เนื้อไก่ค่ะ ใบมะกรูด พริกแกงเผ็ด ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดพริกแกงจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่เนื้อไก่ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อคุณผัดให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วให้คุณใส่น้ำปลาตามลงไปค่ะ เมื่อคุณใส่น้ำปลาเสร็จแล้วให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งไก่เกือบสุก ให้คุณปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใส่ใบมะกรูดตามลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่านิดหน่อย หลังจากนั้นให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งส่วนผสมทุกอย่างสุกค่ะ ณ ตอนนี้ไก่ผัดพริกแกงใส่ใบมะกรูดหอมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักไก่ผัดพริกแกงใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ